คก็จะได้เห็นเลยค่ะก็เป็นการแสดงที่แบบนานๆจะได้รับใครทีค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วยเป็นศิลปินก็แบบโปรโมชั่นเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะการรับการแสดงมันก็แบบต้องเสียแบบสลับเวลาการทัวร์ไปอะไระอันนี้ก็คือเหมือนมันเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจว่าแบบยังไงก็ต้องเล่นอะไรอย่างอะไรที่มันทำให้ตื่นเต้นว่าเราต้องรับเพราะว่าปกติเราก็จะงานเพลงก็คือไม่มีเวลาทำเรื่างอื่นแบบว่าคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่อง ตอนอ่านบทรู้สึกว่าแบบแอบแอบยากเพราะว่ารู้สึกว่าเออไกลตัวมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามเขาเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบอิงแบบรู้สึกว่าถ้าปฏิเสธไปจะเสียดายมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าแบบเราสามารถทําได้อะไรเงี้ยเออก็เลยรับเลยคิดขัดมามาปฏิเสธไปเรื่องหนไ่จริงๆมีติดต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะซีรีส์หรือว่าเป็นภาพยนต์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยคิ ิ่งที่เราอยากทำในแต่ละปีมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรแบบหลายๆอย่างอาจจะแบบเวลาไม่ลงตัวนะคะแต่ว่าก็ก็ขอบคุณทุกคนมากทกี่มาติดต่อเข้ามาแต่ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบแต่ก่อนเคยปฏิเสธไปเป็นเรื่องเกีออ่ยวกับอนัอนีนี้คือเรื่องเกี่ยวกับบอยป่ะใช่อุ้ยบอกได้ไหมอ่ะไม่ยังไม่ต้องพูดก็ไม่ให้ <c oughs> เราแอ่ะอ่ะถ้าถามเรื่องก<พ>ารแสดงอ่ะเราจะต้องไปทำแน่นเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแล้วเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมว่าอ<ส>ะไรยังไงบ้างการ สองเรื่องค่ะก็คือเรื่องสแสดงกับเรื่องแอนใช่ไหมคะแต่นัานก็จะแบบว่าเราก็จะได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไปแต่อันนี้นก็คือไกลอย่างที่บอกว่าไกลตัลวมากใช่ก็เลยต้องแบบเวิร์กช็อปแล้วก็เออ่เว<อ>ิร<อ>์กช็อปกับพี่ๆนักสแสดงที่ร่วมงานกันอย่างเงี้ยค่ะเยอะเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ตอนที่เล่นจริงๆก็เหมือนแบบว่าช่วยเหลือกันสุดๆเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเออเราเราเราต้องทำไปดีสุดแล้วคนจะจะตกใจไหมคะกับอิงในคาแรกเตอร์ของเรื่องนี้ตกใจแน่นอนยังไงยังไงแล้วสปะพจริงๆโดยที่ไม่ต้องบอกชื่อเรื่อง ตกใจแน่นอนเป็นอาชีพที่แบบทุกคนไม่คิดว่าจะเห็นอิงได้ทำแล้วเราดูตัวเองเราสึกว่าฉันมากลได้ขนาดนี้หรือว่ายังไงอ่ะจริงๆไหมคะหนูยังไม่ได้ดูเลยเแล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นยังไงเลยแต่ว่านะตอนที่ถ่ายอะเราได้ดูมอนิเตอร์แล้วก็แบบจินตนาการตามอะไรเงี้ยก็แบบ เฮ้ยถ้าทำออกมาได้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องดีมากจริงๆอะไรอย่างไรกองเขาว่ายังไงบ้างคะกับคางเรื่องของมันกับพี่เล่กับกับปอยกิชดาคือของทีมเนี่ยทุกคนในกองก็แบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าอย่างตัวเองเองก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวเองเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะพาตัวละครนี้มาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราเองก็รู้สึกแบบว่าตั้งใจมันมากๆอะไรเงี้ยมันออกมา คนพูดว่าโอเคในกองตัวนวึ่งบอกว่าเมื่อกี้เจอพี่ๆท,ท,ที่ Netflix แล้วก็แบบเดินมาแล้วบอกว่าเนี่ยดูแล้วแบบน้ำตาไหลเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบดูแล้วรู้สึกตามเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ตรู้สึกว่าแบบดีใจมันทำให้เราประหลาดเลยว่าปีนี้เราจะรับการแสดงเพิ่มมากขึ้นหรือว่ายังไงโอ้ใจริงๆปีนี้อิงก็มีแผนที่อยากทำค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีติดต่อมาก็จริงๆก็ยินดีนะคะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งเวลาได้จริงๆก็ มันยากมากกับการที่ต้องเลือกในสิ่งต้องพักในสิ่งที่รักต้องมาทำอีกสิ่งใหม่ที่เริ่มต้นก็ยากนะเพราะว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนอ่ะจะถามว่าแบบไปถ่ายตอนไหนเพราะว่าเห็นอิงอ่ะตลอดเวลาในการร้องเพลงใช่มีขึ้นคอนเสิร์ตนู้นคอนเสิร์ตนี้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายอะไรเงี้ยคือเราจะบอกว่าค่อนข้างแบ่งเวลาแบบอย่างนี้มากๆคือเราพยายามไม่ทิ้งงานร้องเพลงเลยเพราะว่ามันเป็นงานที่เราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยเรายังต้องดูกับงานแสกนมาเวลามาต่อไปคนทำติชมอะไรเงี้ยมันยังมีความรู้กแบบว่หรือว่าปล่อยจอย หนูคิดว่าไม่ว่าจะทําอะไรอ่ะเราก็จะมีการ,รว่าได้รับคอมเมนต์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงหรือว่าเรื่องของแส้คือมันเป็นงานศิละปะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันมีทั้งคนที่ชอบแบบนี้หรือไม่ชอบแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วแบบเฮ้ยเราเอ,อ้ยจริงเราคนคนแบบุูตรงนี้อะไรค่ะล้วก็ยินดนีรัคบคําติชมทุกอันเลยค่ะก็รู้สึกว่าเราทําตรงนี้เรามีความสุขเรามอบความสุขให้กับทุกคนแล้วแล้วก็ถ้าทุกคนจะรู้สึกยังไงแนะนําอะไรก็ยินดี ต้องฟังใจไว้กับภาพลักษณ์ใหม่กับรูปลักษณ์ใหม่กับเรื่องนี้ได้คะ่ะฝากเพื่อนหูแดงนะคะแล้วก็ทุกคนเลยที่เปดิบซีนะคะชื่อตกราฟหูแดงก็คือแบบเหมือนจะเอาซีรีส์จากเน็ตฟลิกซ์จากทีมด้วยนะคะเราเป็นอะไรที่เราเป็นร่วมเป็นกงานครั้งแรกตรงๆด้วยกันเลยค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะต้องตัลึงไปเลย <c oughs> ตัลึงไปเลยค่ะ